สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาสาธิตนะคะ วิธี ล้างเครื่องกรองนะคะ เครื่องกรองน้ำดื่ม ของกิฟเฟอรีนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เครื่องกรองที่เราซื้อมาจากบริษัทกิฟเฟอรีนนะคะ ราคาก็หลายตังค์อยู่นะคะ เครื่องกรองประมาณก็
ก็
ตัวนึงก็ตกหลายตังค์อยู่นะคะ เครื่องกรอง น้ำดื่มน้ำสะอาดนะคะ เราก็ดื่มน้ำสะอาดแล้วก็ ดึงขึ้นมาจากน้ำบ่อ นะคะ น้ำบ่อหน้าบ้านของพ่อที่เจาะไว้นะคะ ทั้งดื่มแล้วก็ใช้ ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาบน้ำหรือว่าซักผ้าเนาะ สำหรับบ่อของพ่อที่เจาะไว้ให้นะคะ เราก็เลยใช้น้ำบ่อเก่า มาไว้สำหรับดื่ม แต่ว่าเรามีเครื่องกรองอีกทีนึงนะคะ เครื่องกรองหลายชั้นนะคะเนี่ยเอาไว้ดื่มนะคะ ก็ ไม่ได้ซื้อน้ำกินนะคะ ซื้อบ้างก็เป็นส่วนน้อยนะคะ เวลาน้ำแห้งเนาะ อันนี้เราก็เลยจะมาสาธิตนะคะ วิธีล้างนะคะ ก็คือต้องล้างไส้กรองนะคะ ทุกเดือนได้ก็ยิ่งดีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราดื่มเองจะได้สะอาด ถูกหลักอนามัยนะคะ อันนี้ก็เป็น
กองมีข้างนอกข้างในด้วย
กรองนะคะ ก็มีด้านนอกก็คือตัวกรองด้านนอกนะคะนี่
แล้วก็
ก็เอาออกนะคะ ถอดออก อันนี้เขาก็สอนให้เราได้ล้างเนาะ บริษัทก็สอนให้เราได้ล้างนะคะ แล้วก็ถอดเครื่องกรองข้างนอกแล้วก็ ถอดตัวในออกนะคะเพื่อนๆ ข้างในเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
เป็นลักษณะ
นี่นะคะ เราก็ไม่รู้นะคะว่ามันเป็นตัว อันไหนน้ำ
หกกอง
มีหกกองเหรอเขาเรียกหกกองเหรอ
ใช่
ไม่รู้เราเรียกถูกหรือเปล่าเนาะ อันนี้คือบริเวณด้านในนะคะ เราก็จะถอด ด้านในออกด้วยใช่ไหม ตัวนอกถอดแล้ว ตอนนี้เราจะมาดูด้านใน
ด้านในก็ให้ดูว่ามันมีกอง อยู่ลักษณะนี้ พวกนี้มันล้างไม่ได้มันก็ต้องเปลี่ยน
แต่ไฟนี่เรามันเสียไปทีนึงแล้วนะ
แต่ตัวนี้ล้าง
ไฟเนี่ยระบบไฟนะคะ เราก็ซ่อมไปทีนึงแล้วนะคะ
ต้องเอาตัวนี้ออก
อันนี้เราก็มาแกะ กรองตัวนอกนะคะ
สายนี่มันกรอบแล้วเนี่ย
อ๋อสายตัวนี้กรอบอ๋อสายตัวนี้กรอบเนาะนะคะแล้วเราก็จะเปลี่ยนสายนะคะ
ต้องเปลี่ยน <coughs> นี่สายเปลี่ยน สายเปลี่ยน
สายมันกรอบมันนานหลายปีแล้วเนาะ จะเปลี่ยนสายนะคะเปลี่ยนสายก่อน นี่นะคะเพื่อนๆถอดออกมาก็เป็นลักษณะนี้นะคะไส้กรองนะคะ เขาก็ไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่เนาะ แต่ก็มีอยู่
เดี๋ยวล้าง
ดำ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 เดี๋ยวเรามาล้างไส้กรองนะคะ ไส้กรองตัวนี้ตัวนึงแพงนะคะเนี่ย ถ้าเปลี่ยนทีนึงก็หลายตังค์นะคะ 2-3 พันนู่นนะ 3,000 หรือเปล่า
มันมีอยู่เก็บไม่ยาก 4-5 พัน
ถอดออกมาเป่า
ล้างทำความสะอาด
เอามาทำความสะอาด
ล้างน้ำ
ถอดออกมาจากนี่นะคะนี่นะ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดเลยนะคะ
มันจะมีคราบเนี่ย
คราบ ขี้ฝุ่นเนาะ ล้างทำความสะอาดนะคะ
คราบตะไคร้น้ำ แล้วก็ประกอบ
เอาอันนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ยัง สะอาดเลยนะคะนี่เรามั่นใจว่าเราสะอาดแล้วก็ใส่ลงกลับคืนไปนะคะเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ ทำความสะอาดทั้งนอกข้างในนะคะนี่ แล้วเราก็เอาใส่ไว้อย่างเดิมค่ะ วันนี้เราก็มาเปลี่ยนสายนะคะเพื่อนๆสายเขาสึกหรอเนาะ
สายใหม่
สายยาวที่ปล่อยน้ำทิ้งนะคะ
อันนี้กิ๊บ ล็อกสาย
กิ๊บล็อกสาย
ไม่ให้มันดึง
เอาใส่ไว้อย่างเดิมนะคะ เมื่อกี้นี่เห็นอยู่ตรงนั้นอันนึงก็นึกว่าอะไร
นั่นแหละกิ๊บก็หาย
เจอแล้วใช่ไหม
ไม่ตัวนี้ตัว สำรองตัวใหม่
ต่อสายใหม่นะคะ สายนี้ต้องออกไปข้างนอกนะคะ เป็นสายน้ำเส้นหนึ่งเนาะแล้วก็เป็นสายน้ำทิ้ง
สายน้ำทิ้ง
เส้นหนึ่ง เอาไว้ด้านนอกนู้นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอาไว้ที่เดิมนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ ก็เปิดใช้งานได้ตามปกตินะคะ ล้างทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็ เสียบไฟนะคะ เสียบไฟ ให้น้ำเข้าๆมาอยู่ที่ถังนะคะ ถังตัวนี้นะคะ ถังก็เป็นถังพักน้ำนะคะ ถังพักน้ำ ถ้าน้ำหมดเขาก็จะดูดขึ้นมาอยู่ในถังนี้นะคะ น้ำที่เราดื่มเนาะพักไว้ก่อนเนาะ แล้วเวลาเราเปิดนะคะ เราเปิดเขาก็เปิดได้นะคะ เปิดได้เลยเนาะ เพราะว่าน้ำเขามีเต็มถังแล้วนะคะ ทีนี้ไฟนะคะ ไฟ ที่ กระพริบนะคะ ก็แสดงว่าน้ำยังไม่เต็มนะคะ ไฟที่เขายังกระพริบอยู่เนาะ ถ้าไฟเต็มแล้วเขาก็จะมาอยู่ตรงจุดนี้นะคะ เพื่อนๆ เราถึงจะรู้ว่าน้ำเต็มนะคะ ไฟเขาตรงนี้เขาก็จะ เขียวตรงนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าน้ำเต็ม เราก็ต้องมาปิดตรงนี้ค่ะ ปิดปุ่มแดงนี้นะคะ ปิดไฟนะคะ ปิดปุ่มไฟเสร็จแล้วเราก็เอาปลั๊กออกนะคะ ถ้าน้ำเต็มแล้วเนาะ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะคะ โอกาสที่จะ เสียมันก็มีเยอะเนาะเพราะว่าเราเคยมาครั้งนึงแล้วนะคะ เคยเป็นครั้งนึงแล้ว คือเราเสียบไว้ประจำแล้วเราไม่ได้ดูตรงนี้นะคะ บริเวณไฟนี้นะคะ เราไม่ได้ดูนะคะ ก็เลยต้องให้ช่างมาดูเขาก็ซ่อมไปก็วันนั้นเนาะเปลี่ยนสายไฟข้างในด้วยนะคะ ก็ประมาณ 2,000 นะคะเขาเอาอะเราก็เลยต้องมาดูแลอย่างดีนะคะทีนี้ เพื่อไม่ให้เราเสียเงินเพิ่มนะคะ เราก็ต้องคอยดูถ้าน้ำเต็มแล้วตรงจุดนี้เป็นสีเขียวนะคะ เราก็จะปิดไฟปุ่มแดง เสร็จแล้วเราก็จะเอาปลั๊กออกนะคะ เพื่อยืดอายุการใช้งานของระบบไฟข้างในนะคะ อันนี้ก็คือ วิธีล้างนะคะ วิธีล้างไส้กรองทำความสะอาดเนาะ ถ้าล้างได้เดือนละครั้งนะคะ ล้างบ่อยๆก็ดีนะคะ เพราะว่าเราก็จะได้ดื่มน้ำสะอาดด้วยความมั่นใจนะคะเพื่อนๆ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะคะ เพื่อนๆก็มาสาธิตนะคะ วิธีล้างเครื่องกรองเนาะ ออกไปทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสายนะคะ สายก็ชำรุดแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ